Gangstar New Orleans นะจริงๆมันมี ภาคก่อนหน้านี้แต่อันนี้เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะฮะซึ่งถึงแม้จะออกมานานแล้วก็เถอะแต่ก็ถือว่าเป็นภาคใหม่สุด แต่แนวก็แนวประมาณ GTA ก็ว่าได้โอเค รอมันโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง ยินดีต้อนรับการกลับมาอ๋อเคยเล่นแล้วนี่หว่าภาคนี้ เก็บ เก็บ เก็บโอ้โหแถมชุด มากมาย ก็ นี่ฮะมีภารกิจต่างๆให้เล่น ก็แนว GTA เลย ก็เล็งออโต้นะฮะ ซอมบี้อะไรวะยังกับหุ่นยนต์เลย ก็มีภารกิจ ขโมยรถนู่นนี่นั่นนะหลายๆอย่างเดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน ว่าอันนี้ใช้เวลานานเปล่า เมื่อก่อนบ้ามากอะบ้าแต่ไม่ใช่ภาคนี้นะภาคเก่า ถึงขั้นกับเติมเงินเลยปกติจะไม่ค่อยเติมเงินกับเกมเท่าไหร่ โอ้โหมีบอสด้วย อย่าตีไกลก็พอ พูดไม่ทันขาดคำ เอ้า มามองนอกพื้นที่เกือบ คือยังไงวะเนี่ยกูอ๋อปืนเราไม่แรงพอวะ อะไรเนี่ยตามมาอยู่ได้ เวลาใกล้หมดแล้ว ถ้าเรามีปืนดีกว่านี้เราก็น่าจะได้ดาวเยอะกว่านี้ มา โอ้โหเวฟที่7แล้ว9วิ ต้องปืนไหลยิงนัดเดียวตายเลยอย่างนี้ป่าวะ หมดเวลา ได้ดาวเดียว นี่ฮะเราก็มีภารกิจ เนื้อเรื่องเหรอ ต้องทำภารกิจ ต่างๆก่อนนะฮะเดี๋ยว อันนี้อะไรเอ่ย ปกป้อง สินค้าอยู่ข้างในคุ้มกันสินค้าไม่ให้ถูกขโมยโอเค ยืนแลกกันอย่างนี้เลยนะฮะ ตายไป นายทำให้ฉันดูแย่ เลือดกูจะหมด โอเค30วิ โอ้เฮ้ยมึงโกงอ่ะ ชนกูเลยเหรอ กวนตีนวะ นี่ล่ะ มาทางโน้นมาทางโน้นเอ้าเป็นไร กดไม่ค่อยโดน เฮ้ยมันขโมยละขโมยละ เอ้ามึงยิงอะไรกันอ๋อยิงสินค้าตกใจหมด เนี่ยเราต้องทำไอ้นี่ปุ๊บพอได้พอประมาณเราก็น่าจะไปตีไอ้นี่ได้ นะฮะภารกิจมีเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะดู เมืองเนี่ย อารมณ์ GTA ได้เลยเนี่ย โอเคไปละ วิ่งเล่นได้นะฮะ ขโมยรถได้ อันนี้คือปืนเราเหรอกดเรื่องปืนตรงไหนวะ อ๋อไม่มีปืนเลยเว้ยเหมือนเพิ่งเล่นหรือเปล่า มี2ปืน ตกกระจกขโมยรถ นี่ฮะ ก็ทำได้หลายๆอย่างเหมือน GTA แหละ โอ้ดีฟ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 โชว์ไปที ไม่ได้โชว์พลาดพลาด จุดสีแดงนั้นมันอะไรกัน อันตรายแล้วกูลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวระเบิดอีก สีแดงนี่อะไร เราไปดูกันฮะ พวกมีค่าหัวเหรอ โอ้โห กูจะทันไหมเนี่ย เอ้า กูเล็งผิดทาง โอ้โห แล้วถึกมาก ดีดีมึงติด ไม่เรา มันวิ่งติดพอดี สมน้ำหน้าแม่ง ดูซิได้อะไร ยิงฟรีไปดิ ล่วงฮะ คฤหาสน์บ้านเรานั่นเอง นี่ ก็แต่งนู่นแต่งนี่ได้นะ เอ้า ทำไมกระตุก เจอโฆษณาอีก นี่ฮะ ก็ ทำนู่นทำนี่ได้ ลงรถก็มี ไปแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้ อะไรโหลวิญญาณ คลังแสงก็น่าจะคลังอาวุธ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันเกมต่อไป